เราตามกันต่อนะครับน้องติ๊กจำได้ไหมน้องติ๊กอายุ 19 ปี แล้วน้องท้อง 5 เดือน ผลปรากฏว่าไปเจอน้องนะฮะเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำล่าสุดเองเราได้ภาพวงจรปิดมานะครับเข้าไปตรวจสอบพบนะครับว่าน้องเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตออกไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชม นี่หลักฐานใหม่นะฮะน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งซ้อนท้ายผู้ชายไปอีกคนหนึ่ง ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละนี่ เป็นหลักฐานใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับทีมข่าวเนี่ยไปดูวงจรปิดบริเวณซอยหมู่บ้านก็คือหมู่ 1 ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับช่วงเวลาที่เจอก็คือประมาณสัก 2 ทุ่ม 52 นาทีของวันที่ 12 กันยายนมีรถจักรยานยนต์ขี่อยู่ในซอยครับแล้วก็มีผู้หญิงก็คาดว่าน่าจะเป็นน้องติ๊กผู้ตายนี่แหละนั่งซ้อนท้ายอยู่ วงจรปิดตัวนี้ก็สอดคล้องกับที่นายพีรพงศ์สามีของคนตายบอกว่าจากการสอบสวนของตำรวจพบชายต้องสงสัยเป็นผู้ชายผมยาวครับขี่รถจักรยานยนต์ไปกับภรรยาต้องรอตำรวจติดตามว่าหนุ่มผมยาวที่เจอเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของร้านคาราโอเกะที่น้องเขาเคยทำงานก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้ทำแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ 12 กันยายนเวลาประมาณ 2 ทุ่มติ๊กเนี่ยมานั่งเล่นที่ร้านครับห่างจากบ้านของติ๊กเพียงแค่100 เมตรก็คือเดินมาจากบ้านนั่นแหละจากนั้นเดินวนไปมาหน้าร้านซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเธอมาที่ร้านเป็นประจำอยู่แล้วครับ จากนั้นเกือบ 3 ทุ่มมีชายขี่รถจักรยานยนต์มารับ ติ๊กก็ออกไปจากร้านอีกฝ่ายเนี่ยก็ยอมขึ้นไปโดยดีฮะขี่ออกไปจากซอยไปแถวแถวซอยข้างบ้านติ๊กครับจนกระทั่งเช้าวันที่ 13 ก็มีข่าวว่าติ๊กเนี่ยเสียชีวิตแล้วขณะที่เพื่อนของติ๊กที่เคยทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะบอกให้ฟังบอกว่าปกติติ๊กเป็นคนร่าเริงมากแต่พักหลังๆกลายเป็นคนเหม่อลอยไม่ค่อยอยู่ในบ้านและมักจะเดินออกไปข้างนอกเป็นประจำครับ
ไม่เห็นแต่ว่าเป็นคนกัมพูชาคนที่ว่าตำรวจจับกุมตัวอยู่ตอนนี้ค่ะพี่เขามาชวนไปเมื่อตอน5 โมงก็ถามว่าไปไหมแต่ว่าคนตายไม่ได้คุยด้วยเขาแค่ยิ้มให้ ก็เขาก็เหมือนเป็นคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ค่อยได้คุยด้วยอะค่ะพี่เขาเดินไปเดินมาเหมือนแบบคนไม่มีวิญญาณอะพี่ <laughs> เขาเดินของเขาทุกวันนะคะพี่เดินเป็นช่วงๆเขาเดินเสร็จเขาก็เดินเข้าบ้านแล้วอีกพักหนึ่งก็เขาก็มาเดินใหม่นะคะ
สรุปแล้วติ๊กเป็นอะไรถูกไหมฮะเหม่อลอยแบบนั้นไปถามแฟนของติ๊กต่อดีกว่านะครับพีรพงษ์สามีของติ๊กตำรวจไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณ1 ชั่วโมง เจ้าตัวออกมาบอกสั้นๆว่าวันนี้ตำรวจเรียกมาสอบในประเด็นที่ข้องใจนิดๆหน่อยๆนะครับยอมรับว่าเครียดเพราะว่าตอนนี้ถูกยึดโทรศัพท์ไปตรวจสอบด้วยครับ
มันจะทำใจไม่ได้เราพูด
อยากให้ตำรวจเขาช่วยยังไงบ้าง
ก็ช่วยเรื่องตัวจับคนร้ายให้ได้แค่นั้นนะ ผมไม่มีคำพูดกับบุคคลแบบนี้ผมไม่มีคำพูดด้วยจริงๆมัน
เกินไปไหม
มันจริงๆแล้วมันพูดด้วยไม่ได้แล้วคนแบบเนี้ย
นี่ฮะตอนนี้ความคืบหน้าก็มีการสอบปากคำไป 5-6 ปากแล้วนะครับส่งร่างของติ๊กไปชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลระยองตอนนี้ยังไม่สรุปเลยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้างหรือว่าใครเป็นคนทำนะครับเพราะว่าต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเท่านั้นจึงจะหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้